คืออยู่เลยบ่เหี้ยถือว่าผ่านนะนี่เนาะ นี่ วิถีชีวิตคนลาวใน
นี่ <laughs> เดี๋ยวไอ้ตุกสิลองลิ้นเบิ่ง <laughs> นี่ <laughs> หลังเดียวกันพี่น้อง คิดว่าคือคนละหลัง ก็เลยตั้งน้ำตำน้ำกันเนาะเพราะว่าให้มันแล้วไวเนาะพี่น้องนี่ก็จะตำนี่ นี่เปลือกมันก็สิออกเบิดเนาะเหลือแต่เม็ดข้าวที่อยู่ทางนั้น กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องดีกะสิอ่าไปถ่ายคลิปเนาะอยู่นอกเนาะพี่น้อง ซึ่งสิบ่ได้ถ่ายอยู่บ้านหรือว่าไร่สวนของน้องดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องดีก็สิไปติดตามวิถีชีวิตเนาะของแต่ละบ้านว่าเป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้อ่าน้องดีก็สิไปกับอ่าอ้ายตุกเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คืออ่ากำลังท่าอ้ายตุกกำลังออกมาแต่เมืองนองเนาะพี่น้อง เรามาเบิ่งนำกันว่าการเดินทางของเราอ่าสิไปทางใดเนาะอ้ายตุกสิพาน้องดีไปไสเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาติดตามนำกันและสิผจญภัยทางอ่าส่ำใดเนาะเพราะว่าน้องดีก็อืมผจญภัยอยู่แล้วแบบว่าบ่ย้านหั้นนะ <laughs> ก็คืออันไปได้เนาะเพราะว่าอยู่บ้านน้องดีก็แบบอ่าบ้านบ้านนอกบ้านนาคือกันหั้นนะก็เลยแบบว่าอืมส่ำนี้หั้นได้อยู่เนาะเดี๋ยวถ้าอ้ายตุกมาแล้วเราก็สิไปถามอ้ายตุกว่าอ้ายตุกสิพาน้องดีไปไสเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามนำกันเลยเนาะ นี่น้องดีก็ได้เดินทางได้ครึ่งทางแล้วเนาะพี่น้องนี่
เอาเรื่องความปลอดภัยก่อนที่ทำงานก็
ตอนนี้ก็คือกำลังข้ามน้ำเนาะพี่น้อง
พันเนาะ สิบพันบ่สิบพันกีบหรือว่าประมาณเก้าบาท ได้นี่เอาลามไปนำได้หมดเลยนะกระเติร์ดเนาะกระเติร์ดสองนิ้วกระเติร์ด
โอ้วิวงามแฮะ
เนี่ยอ่าเยี่ยม นี่ถ้าไปจะไปลั่นน้ำก็ได้แต่
นี่น้องดีก็ได้เดินทางแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าน้องดีหันได้ท่าเออได้ท่าเบาตุกก่อนเนาะเพราะว่าเบาตุกหันอ่านเราไปถ่ายคลิปแล้ว เดี๋ยวน้องดีสิถามเราจักหน่อยว่าเราสิพาน้องดีไปไสเนาะอันนี้ก็คือน้องน้องเติร์ดเนาะไปนำไอตุกก็คือร้านไอตุกเนาะพี่น้องเราเดินทางไปนำกัน อันนี้ก็คือน้องดีได้อยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะซึ่งน้องดีก็บ่ฮู้ว่าเป็นหมู่บ้านหยังเนาะก็ยังบ่ได้ฮอดจุดหมายปลายทางของเราเนาะอ้ายตุกก็เลยให้ท่าอยู่นี่ก่อน นี่นี่หมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องก็ยังเป็นแบบว่าวิถีดั้งเดิมเนาะพี่น้องนี่ก็คือสวนเขาเจ้าเนาะพี่น้องแต่คนก็บ่หลายปานใดนะเพราะว่าย้านเขาเจ้าหั้นไปไร่ไปสวนเบิดละเนาะพี่น้องนี่คือบรรยากาศดีแรงเนาะอากาศก็เย็นเย็นนี่ทางบ้านเขาเจ้าเนาะพู้นอันนี้ก็คือทางที่เราไปจักหน่อยเนาะพี่น้องและก็มีอีกทางหนึ่งนี่เบิ่งสวนเขาเจ้าเนาะก็คืออุดมสมบูรณ์เนาะดินแถวนี้ก็คือดินสุ่มดินงามเนาะพี่น้องอันนั้นก็คือรถของเราอันนี้ก็คือทางที่เราไปเนาะพี่น้องนี่พี่น้องเห็นเขาเจ้าหันกำลังขึ้นไปตักน้ำเนาะพี่น้องนี่ก็คือยังเป็นแบบชีวิตดั้งเดิมเนาะพี่น้องบ้านสวนเด้อตะหมอหยังปอแกอ๋อยังง่อยเด้อเนาะอ๋อเออเด้อกินเอาประสกเนาะปะจิเกะอ๋อขอบใจนี่เนาะก็จะไปอ่าตักน้ำแบบนี้ทุกมื้อเนาะพี่น้องตอนน้องดียังน้อยๆหั้นน่ะก็ได้ตักแบบนี้ได้ข้าวเนาะพี่น้องมาคือมันจื้อไหมปะนี่มั้
หมอตอนนี้มั้ง
อ๋อลืมจุกยะตะนอกไงนี่พี่น้องอันนี้ก็คือ <laughs> ฮู้จักกันเนาะแต่โดนแต่ว่าน้องดีหันบ่จื้อเราเราหันจื้อน้องดีอันไรตะกี้
อย่าตะดออุ้ย
อ่ะปอตะโดตะหมอไหมตะโดตะหมอดุงไหม
น่าแน่ดุกยอ
เดี๋ยวน้องดีสิพาทุกคนไปเบิ่งหันเพิ่นหันฟันผืนเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นวิธีดั้งเดิมอ่าแต่สมัยแต่กี้จนถึงปัจจุบันเนาะพี่น้องเด็กน้อยผู้ทางผุ่นกับบ้านเด้อพี่น้องแต่ว่าน้องดีหันจะบ่เข้าไปเนาะเพราะว่าน้องดีกับแบบอ่ายังบ่คุ้นเคยตอนนี้ก็คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปนำอ้ายตุกเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องดีก็สิเบิ่งลาวฟันก่อนตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเลือกฟืนเนาะที่จะพันเนาะพี่น้องนี่เขาเจ้าก็จะกองกองกองไว้แบบนี้เลยเนาะดุกไหมเนาะ
ดุงยอ
อ๋อนี่พี่น้องอันนี้ก็คือเฮือนแบบวิธีดั้งเดิมเนาะแต่สมัยแต่กี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือภาคอีสานหรือภาคไทยภาคอีสานหั้นนะก็จะบ่ค่อยได้เห็นละแบบนี้เนาะเพราะว่าอันนี้ก็คืออ่าวิถีชีวิตที่ดั้งเดิมแต่กี้เนาะก็จะปูอาจจะมุงอันน่ะหญ้าเนาะทางเทิงเนาะพี่น้องนี่แอมแอมก็แอมด้วยไม้อิหยังอะไม้ไผ่ไม้โพงอิหยังหั้นแหละนี่ก็ยังมีตัวใส่แป้นใส่อิหยังก็มีอยู่ พี่น้องอันนี้เฮือนนี่พี่น้องเบิ่งล่าสุดเด็กน้อยเนาะ <laughs> อิหยังค่าหันคือว่าออกก่อนอันนี้นี่อ๋อคือเห็นแนวนี้เบิ่งนี่สิตกแล้วพี่น้องนี่ <laughs> สิตกแล้วนี่นะเด็กน้อยหันตื่นเนาะโอ้นอนบ่ยังหลับบ่นี่อืม
บอก
โอ้ยังตื่นแล้วพี่น้องจังนั้นก็ตกแล้วบ่มีคนเฝ้าโอ้เห็นแบบนี้เลย <laughs> น้องดีตอนน้อยๆแต่กี้หั้นนะก็จะเฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้องตอนแบบอยู่ไร่อยู่สวน
Đúng rồi, nhắn.
อ่าท้ายแถวดอยอืมเด้ผู้เฝ้าแม่นบ่ <laughs> ผู้เฝ้าพัดนอน <laughs> หลานน้อยสิตกเลย
พัน พันก็บอก
อ่านี่มีเป็ดมีไก่เนาะพี่น้องอ่าอยากจะบอกว่าตอนนั้นตอนน้องดีน้อยๆหั้นนะก็จะเฮ็ดแบบนี้เลย
มาอะไรตัวตันตัวอินเนี่ย
ฮะ
อะไรตัวตันตัวอิน
เออปรตามประตูเห็นอืมตอนน้อยๆน้องดีก็เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้เลย <laughs> เอาเอาผ้าซิ่นผ้าถุงกันนี่มาก่อน
หลายเนาะ
แฮงอยู่ไร่อยู่สวนตะกี้หั้นนะนี่ชาวบ้านเพิ่นป้าแถวนี้หันเด็กน้อยหลายหลายพี่น้องนี่ป้าโหเดี๋ยวน้องดีก็สิพาทุกคนไปเบิ่งว่าเพิ่นได้เฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องนี่เพิ่นสิตำข้าวอืมอืมเฮ็ดหยังสบายดีบันส่วนระตะเออบอกเนาะสิตำข้าวนี่ก็คือวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเนาะพี่น้องก็คือตำข้าวเนาะอ่าเออโฮงซี่กะ
อ๋อบ่
อ๋อบ่มีโฮงซี่เนาะพี่น้องต้องได้ตำเนาะพี่น้องนี่นี่จะมีอุปกรณ์เนาะมีกระยังแล้วก็มีแนวแนวพัดนี่นี่ข้าวข้าวงามๆนี่โอ้ข้าวทรอนตองนะนี่ทรอนตองนะนี่
ยอ
กูยากอ่ะนี่เดี๋ยวน้องดีสิถ่ายให้เบิ่งตอนที่เราตำแล้วพี่น้อง <laughs> บันชวน <laughs>
คือละ
นี่เราสิตำเบิ่งเด้
อันไหนท่าอย่างเดียว
<laughs> ไรกระเจียนไปเลย
ไทยแปะแปะ
อาตาเลย
อันไหนท่าห้องเดียว
นี่นะ
เดียว
นี่จะมีสองคนอีกเนาะตำนะพี่น้องนี่น้องดีอยากลองอยู่แต่ยันเขามัน <laughs> มันหกเนาะพี่น้องนี่ นะ
ช่องที่พระ มาดูเวิร์ด
อ๋อเฮือนหลังเดียวกันพี่น้องคิดว่าคือคนละหลังก็เลยตั้งน้ำตำนำกันเนาะเพราะว่าให้มันแล้วไวเนาะพี่น้องนี่ก็จะตำเป็นน้องตอนน้อยๆน้องดีก็สิตำแบบนี้แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีโรงสีแล้วก็เลยบ่ได้ตำเนาะพี่น้อง
ประมาณนะ
นี่ อ๋อจะตำแบบนี้เลย
ตัดเวยอย่าละห่ออีก
นี่ เพื่อสิได้ข้าวแต่ละเม็ดพี่น้องมันสิแหลกแบบนี้เนาะบ่แม่นง่ายเลยนี่ อีมาละหยุดได้ละ นี่อีลาน้อยๆโอ้ยอีลาน้อยๆก็สิตำคือกันโอ้ <laughs> เก่งแท้นี่แหละเนาะพี่น้องอยู่ชนบทหั่นน่ะน้อยๆก็สิเฮียนตำแต่น้อยๆเนาะเป็นหยังคือเป็นก็คือเฮียนตำแต่น้อยๆเนาะพี่น้อง <laughs> นี่
ใจเป๊ะ
<laughs> สิตำสวยแม่เนาะพี่น้อง บัดใหญ่มาจังตำสวยแม่แต่ว่าตอนนี้หันอ่ายัง
เจอใหญ่จ้าละโบ
<laughs> แม่เพิ่นบอกว่าบัดใหญ่มาแล้วขี้คร้านบ่แม่นดอกเนาะต้องได้ความดุของแม่ <laughs> นี่ น้องดีสิลองตำเบิ่งเนาะว่ายังจื้อบ่เพราะว่าสมัยตะกี้ตอนน้อยๆหั่นน่ะก็เคยตำเนาะพี่น้อง
เคยตำบ่
เออ
เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง สิสิบ่เหี่ยบ่เนาะ
<laughs> ให้น้องสาวเพิ่นลองตำเบิ่ง
ให้ก็เลย
อ่าก็พร้อมกันเลย
เออมาพร้อมกัน
นี่โอ้ คืออยู่ได้ล่ะ
บ่ลืม ยังจื้ออยู่
คืออยู่ได้ บ่เหี่ยถือว่าผ่านนะนี่เนาะ
แม่น
นี่ วิถีชีวิตคนลาวในชนบทท่านผู้ชม เราต้องได้ลงอ่า ตามติดวิถีชีวิตเราจึงจะรู้ว่าก่อนที่เขาเจ้าจะได้กินข้าวมานี่บ่ได้ธรรมดาได้นี่เนาะ
แม่นต้องเสียเหงื่อเสียแรง
เออ ต้องได้ออกเหือได้แฮงการตำข้าวนี่ก็เป็นการออกกำลังกายอีกชนิดหนึ่งเนาะได้กล้ามแขน <laughs> กล้ามแขนเป็นมัดเป็นมัด นี่ อันนี้ก็คือเฮาเบิ่งการสาธิตของน้องสาวเนาะน้องดี อ่า ในการตำข้าวแบบบูฮานดั้งเดิม หรือว่านี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่ข้าวเม็ดหนึ่งสองเม็ดก็ต้องได้เก็บใส่เบิ่งความพิถีพิถัน แล้วก็อ่า รู้จักคุณค่าของ เม็ดข้าวหรือว่าข้าวเนาะเพื่อจะได้อยู่ได้กินบ่ได้ธรรมดาเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งบ่อนเขาเจ้าเสียหญ้าให้อยู่แหละอ่าโอเค
เมื่อยแล้วหอบแล้ว
เมื่อยแล้ว <laughs> เป็นแนวใด ไหวอยู่บ่
หอบแล้วบ่ไหวแล้ว
โยเลยอยากอ่า
<laughs> บ่รอดเนาะ
บ่รอด
อืม
โอเค
ได้
นี่ กะสิเกียมพัดข้าว
อันนี้กำลังซักข้าว
นี่ก็จะเก็บข้าวเทื่อละเม็ดเทื่อละเม็ดก็เก็บเบิด เก็บรายละเอียดทุกอย่าง
สองคนเนาะมันจังไวต่ำเนาะเวลาต่ำเนาะ อืม อันนี้ทอกอีก
ตำไหม
โดยยังนี่
ยอ
โดยกระเยาะ
<laughs>
นี่ได้มันต้องแบบอ่าแบบมีลีลาหน่อยหนึ่งในการตำเนาะโยกแบบแบบคือว่าขออนุญาตนะคือเฮาเด้งเยอะเยอะนะมีพอเนาะเอวอ่อนๆในการตำเนาะนี่นะโอ้นี่ท่านผู้ชมวิถีชีวิตแต่ละบ่อนก็แตกต่างกันนะ
<laughs> ต้องแอลออนวะ อืม
ถือว่าเชื่อถือว่าจะได้มาเห็นวิถีชีวิตจังซี่มันบ่ได้ธรรมดา
แม่นเนาะอยู่ประเทศไทยก็คือบ่มีแล้วตอนนี้
อืมบ่มีให้เห็นละภาพบรรยากาศจังซี่มันหกสิบปีขึ้นหลังไปละจึงสิเห็นจังซี่เนาะ
อืม แม่น
อืมสามคนได้บ่ตามสามคนนี่ได้เนาะ
ได้
อืมตามสามคนก็ได้เพิ่นว่า
อืม
อืมสามคนก็ดีได้คือกัน
นี่หลังจากอ่าตำแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เราก็ต้องไปผัดเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งวิธีเราผัดข้าวก่อนเนาะพี่น้อง แต่ว่ากามหั้นเราสิบ่ทิ่มแบบว่าอ่าบ่อนสิแบบว่ามันไกลเรือนหั้นนะนี่บ่อนผัดข้าวก็คืออยู่บ่อนอีกต่างหากเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเด็กน้อยหลายๆคนเนาะพี่น้อง นี่ผัดข้าวเนาะจะให้กาบมันออกเบิดเนาะนั่นนะหำมันกาบมันก็คือให้มันออกเบิดเลยก็เลย นี่แหละแต่ละขั้นตอนเนาะทุกคนบ่แม่นง่ายเพื่อสิได้กินข้าวเนาะนี่นี่เปลือกมันก็สิออกเบิดเนาะเหลือแต่เม็ดข้าวที่อยู่ทางนั้นนี่อยู่ประเทศไทยก็คือหายากแล้วแบบนี้หั้นนะอืมนี่เม็ดข้าวก็จะบ่เหี่ยเลยพี่น้องแบบนี้นะมีแต่เปลือกมันเนาะเหี่ยเนาะพี่น้องนี่หลังจากกินกันนี่แล้วเนาะเพื่อสิได้เม็ดข้าวแต่ละเม็ดเนาะบ่แม่นง่ายเลยเนาะก็คือบ่ได้สิต้องใส่แบบออกเหื่อออกแฮงเนาะเฮ็ดทุกวิธีทางเพื่อให้มันได้เม็ดข้าวงามๆเนาะเพื่อที่เราสิได้กิน
ถือว่าเข้ามานึ่ง
อันนี้ก็คือเอฟซี
กินก็บ่ได้ธรรมดาท่านผู้ชม
มาเบิ่งหลายๆคนเนาะ
ลอง
พี่น้องอันนี้เบิ่งเด็กน้อยเขาเจ้าลิ้นกันนี่นี่ก็คือวิธีลิ้นเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องดีสิให้อ่าให้เบิ่งเนาะวิธีเขาเจ้าลิ้นจังใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งน้องๆกันลิ้นกัน นี่เออระวังเด้อถูก <laughs> ถูกงูนั่นเจ็บเด้อล่ะโอ้นี่นี่อยู่ไทยยังเห็นบ่เขาเจ้าลิ้นแบบนี้นะพี่น้องนี่เขาเจ้าก็จะเอาเกิบแล้วก็โยนโยนโยนแบบนี้หั้นนะน้องดีอยากลิ้นนำเด้บ่ฮู้สิลิ้นได้บ่ลิ้นเป็นบ่เนาะ <laughs> นี่หลายๆคนเนาะ
ลิ้นแท้มันมักแกงเกิร์
อืม เอา
เราแกงเกิร์บ่ เบิ่งเอา
<laughs>
จับนี่สิลิ้นนำเขา ใส่
ได้บ่
บ่ทักอยู่ทางข้างอยู่ทางอยู่ทางหัว เออ ได้บ่ โอเคอยู่นั่นแหละอยู่นั่นเลย
ระวังถือเกิบเลย
โอเคไหม
โอเคได้อยู่มันบ่
เออนี่คือเก่าด้วย
นี่ <laughs> เดี๋ยวไอ้ตุกสิลองลิ้นเบิ่ง
มาเอาลิ้นแล้วกัน
<laughs> นี่
อ่าลิ้นได้นี่ลิ้น
<laughs>
ไปเลย
เลย ย้อนย้อนให้ทุกคนเลย <laughs> โอ้สนุกสนานเลย
งามบ่ งาม
<laughs> เอา เอา ไอ้ตุกลิ้นเป็นน้องเขาอยู่วะ
แล้วก็จับเกลือแล่ๆนี้บ่
อ่ะ
ไปนะไปเป็นไหมตอนที่ดูนี่
เอา
อะไร
เอาแล้วยาในตุกวันนี้
เราเล่นกับเจ้าเนาะวิถีชีวิตแบบพื้นบ้าน อ่ะกระม่วนซื่นเติบท่านผู้ชมนะนี่ เป็นเด็กน้อยๆกำลัง มีจังเกิดเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเขาเจ้าลิ้นจังใดเนาะ
น้องดีหันบ่เคยลิ้นเนาะแบบนี้เฮาเฮาก็ติดตามน้องๆซื่อๆเนาะพี่น้อง ในตอนนี้เนาะเพิ่นก็ยังตำข้าวต่อเนาะแต่ว่าน้องดีหันก็สิได้เมื่อแล้วเนาะพี่น้อง นี่เบิ่งมาถ่ายอีกจ้อๆอีกบัดหนึงเนาะพี่น้องนี่ นี่เพื่อสิได้เข้าเนาะ โอเคเดี๋ยวน้องดีก็สิขอตัวเมื่อก่อนเนาะพี่น้องจวยเน้อ <laughs> ขอบใจหลายๆนี่ โอ้น้องดีก็สิเมื่อแล้ว เดินทางเมื่อแล้วเนาะพี่น้องบ่แม่นเมื่อแล้วต้องเดินทางอีกว่าสิไปอยู่ไสเนาะ สิไปทางใดเนาะพี่น้อง <coughs> นี่ตอนนี้น้องดีก็คือได้ทายติดตามวิถีชีวิตแล้วเนาะพี่น้องว่าอ่าหวังว่าสิอ่า เอฟ ซี ทุกคนจะม่วนเนาะและสนุกสนานนำน้องๆและชาวบ้านแถวนี้เนาะพี่น้องก็คือติดตามวิถีชีวิตว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังแน่เนาะพี่น้องก็คือได้เห็นเด็กน้อยอ่าลิ้นกันเนาะหรือว่าผู้ใหญ่หันตำข้าวเนาะเห็นอ่าหลายๆวิวอยู่นี่เนาะก็คืองามแฮงเดี๋ยวน้องดีก็สิถามเบาตุกอีกว่าสิพาน้องดีไปไสเนาะผจญภัยอยู่ไสคือน้องดียังบ่ฮู้จุดหมายปลายทางว่าน้องเออเบาตุกสิพาน้องดีไปไสในมื้อนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็คือเรากำลังเดินทางเนาะ นี่
กินกินกิน ไปสบายดี <laughs> วันนี้จะพาน้องสาวเพิ่นไปผจญภัยอยู่
<laughs>
ในโลกกว้างก็คือจะไปบ่ได้กว้างและแคบลงเลยล่ะท่านผู้ชมในเทพว่าเอ่อในสังคมตัวจริงอาจจะบ่เคยมีวิถีชีวิตคือจังซี่เดี๋ยวมื้อนี้สิพาน้องดีไปผจญภัยไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนลาวในชนบทไปเบิ่งการปลูกข้าว
อืม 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 แม่น
อยู่ป่าอยู่ดง
แต่มันก็กว้างสำหรับน้องดีเลยเพราะว่าน้องดีหันมีแต่ทาอยู่เฮือนกับอยู่ไร่อย่างเดียว
อยู่เฮือนเนาะ ไปมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไป
โอเคเดี๋ยวน้องดีสิ
ผจญภัยนำกัน
แม่นแต่แต่ว่าคลิปนี้น้องดีก็สิจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนเนาะอ่าคลิปต่อไปแม่นคือสิได้ไปติดตามหมู่บ้านใหม่เนาะที่เราสิไป
เดินทางไปต่อ
เดินทางไปต่อนะพี่น้องโอเค
โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม
โอเคบ๊าย
ขอลาไปก่อน บ๊ายบายพูดให้เติร์ดเบิ่งแน่
บ๊ายบายขอบใจ
ยังมาใส่เติร์ดแน่เอาบ๊ายบายเติร์ดเฮ้
<laughs> เต้ นี่บ๊ายบาย <laughs> เอากระเป๋าตก
กระเป๋าตก